ด้ามก็บ่ได้จักผืนขันว่าแม่นนายกกับเลขาเพิ่นว่า เดี๋ยวความขอบพระได้เราได้ ข่อยจังบ่ทันได้ได้ อันนี้คือว่าว่า พบปะพี่น้องนะคะเพื่อรอท่านประธานในพิธีจึงถือว่าวันค่ะ สิบสิบท่านนะคะครบสิบหรือยังผู้ในการประยุทธ์ครับผม ครับ สิบยังคะ ท่านกำนันอยู่ไหนเอ่ยท่านกำนัน โอ้กำนันรับแขก ค่ะครบไปค่ะ คุณพ่อบุญมาค่ะเชิญค่ะ คุณพ่อบุญมาด้วยสิบคนไปค่ะสิบ
ในงานเปิดสุขศาลาทาภาวี รวมถึงท่านผู้นำกำนันผู้ใหญ่และ
ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดสุขศาลาบ้านโจดหมู่ที่สิบในการฟื้นฟู การดำเนินงานสาธารณสุขมูลฐานในหมู่บ้าน กาฬสินธุ์ และได้สนับสนุนงบประมาณเป็นครุภัณฑ์การแพทย์บาท โดยให้ประชาชนในหมู่บ้านร่วมกับสถานีอนามัยและองค์กรเอง คณะกรรมการพัฒนาสุขภาพบ้านโจด ได้รับทราบได้ประชาคมหมู่บ้านขึ้น ปรึกษาหารือ ถึงแนวทางในการก่อสร้างของวัดบ้านโจดเป็นสถานที่ก่อสร้าง ดังนั้นคณะกรรมการพัฒนาสุขภาพการก่อสร้างสุขศาลาขึ้น เพื่อใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติงานของอสมในการมีส่วนร่วมของประชาชนทั้งด้านกำลังกาย กำลังใจและ หนึ่งแสน สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแปดหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทอสมบ้านโจดหมู่ที่นาที ประกอบไปด้วยหนึ่ง ท่านสาธารณสุขอำเภอกบาลสายให้กำลังใจในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สองเจ้าหน้าที่สถานีอนามัย
อีกหนึ่งนะคะท่านค่ะ ค่ะ พวกเราสาธุการพร้อมกันค่ะสาธุ อีกหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเจ้าอาวาสวัดบ้านโจดค่ะสาธุค่ะค่ะ ค่ะโดยความขอบพระคุณ อ่าไม่เป็นไรค่ะผ่านนะคะผ่านก่อนค่ะค่ะ สา พ่อสิงห์พิมพ์ประโมทค่ะพ่อไหวไหมพ่อ ไหวนะพ่อเนาะไหวค่ะ ขอบคุณคุณพ่อมากเลยค่ะขอบโอ้พ่อว่าแล้วอันสายยองเขาได้สุดท้ายนะพ่อเนาะ โอ้ยค่ะหลายค่ะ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  อ่ะงานอสม ค่ะ อ่ะผู้ใต้ ไปว่านเขาป่ะ
เจ้าหน้าที่สถานีอนามัย ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านผู้นำชุมชน คณะอสม ประชาชนบ้านโจดหมู่ที่สิบทุกท่านครับ ก่อน พี่น้องบ้านโจดและพี่น้อง
ครั้งที่หนึ่งเป็นการเปิด ครั้งที่สองเป็นความเจริญงอกงาม และครั้งที่สามจะเป็นการประสานให้ความยั่งยืนต่อไปค่ะเรียนเชิญท่านต้องก้าวหน้าและกล้าหาญอสมต้องเป็นแบบอย่างสร้างตำนานขอเสียงปรบมือและก็เป็นกำลังใจสุขศาลาบ้านโจดหมู่สิบซึ่งถือว่าเป็นก็คือเป็นกำลังใจเรียนเชิญตัวแทนแล้วก็ของท่านรองนายกด้วยนะคะ แล้วก็ท่านบุญชูหอระมาศด้วยนะคะผอมจนกินออกมาลุงติ๊บว่าท่านได้กินเขาวตะตีหาผลก็มากินเขาวน้ำกันบัดนี้อ่ามีหยังก็กินน้ำกันนะพี่น้องเด้อค่ะก็คงต้องบอกว่าสุขศาลาบ้านโจดหมู่สิบซึ่งเป็นแห่งที่สี่ของตำบลเรานะคะเป็นแห่งที่สี่ของตำบลเราอันผู้ลังคนใส่หมวกแดงๆนั่นขึ้นรู้เงินค่ะ ด้วยความขอบคุณทุกท่านเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ที่สำคัญในวันในวันพรุ่งนี้เราเปิดเรียนแล้วนะคะค่ะ ค่ะ ยิบพระเข่าเมาบัดนี้ อันมานั่งมีทีรีคุณพอไปสักคน เอาพ่อยังไม่กินข้าวแล้วพ่อเด้อบัดนี้เด้อ ค่ะ ค่ะพ่อยับมาใส่พระเข่า ค่ะ